นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งกับพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าสาวกทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าของของศาสนาธรรมวินัยน้อยใหญ่ บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายจะได้นำธรรมิกถา อันเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้แจงแสดงสู่กันฟัง
ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่กับพวกเราตราบใดที่ มีผู้ประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดให้มีขึ้นในกายวาจาใจ เป็นรูปธรรมนามธรรมทำบุญให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีไหว้พระสวดมนต์ภาวนาว่าพุทโธพุทโธก็ดีตราบนั้นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติย่อมได้รับผลอานิสงส์ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นี่พุทธองค์ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่มีความ <coughs> สำคัญต่อชีวิตประจำวันของพวกเราผู้ได้ยินได้ฟังธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ในชีวิต
เครื่องดองสันดาน บรรลุถึง
มีเกิดมีแก่มีเก็บมีตายเป็นธรรมดาของโลก อันนี้เรียกว่า <coughs> เป็นกฎสากลไว้งั้นเถอะ ไม่มีใครที่จะต้องหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่ว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมพีคนยากจนเข็ญใจ ก็ตกอยู่ในสภาวะเดียวกันคือเกิดแล้วก็ต้องตาย <coughs> อันนี้เรียกว่าสังขารที่มีใจคอ มนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เรียกว่าสังขารที่มีใจคอง เกิดแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเก็บเก็บแล้วก็ต้องกาตายเป็นสัญชาตญาณ เรียกว่าเป็นกฎธรรมชาติของโลกอันนี้เป็นมาแต่กาลไหนๆตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเรายังไม่มาตรัสรู้ก็เป็นอยู่อย่างนี้หลังจากพระองค์ตรัสรู้ไปแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้จากนี้ต่อไปข้างหน้า ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ คนเราเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้ว่างั้นเถอะจริงอยู่อดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่ก็เป็นบุญโขที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ต่อไปภายภาคหน้าเราสามารถเลือกได้ เรารู้อยู่แก่ใจว่าทำบุญได้บุญจริงทำบาปได้บาปจริงเราก็พยายามละในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามจะเป็นบาปเป็นอกุศล พยายามทำตนของตนให้เป็นบุญเป็นกุศลในกายวาจาใจของเรา เราทำเป็นกิจวัตรประจำวันให้มันถึงจิตถึงใจจริงๆว่าอย่างนั้นเถอะ ในเมื่อเราทำดีทำดีสร้างบารมี ไปจนกลายเป็นนิสัยผลกุศลบารมีทั้งหลายทั้งปวง ก็นำพาให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางคือความสุขกายสุขใจ แม้เรายังมีชีวิตอยู่เราก็มีความสุขเกิดจากการได้สร้างบุญสร้างบารมี นั้นสุดท้ายด้วยบุญบารมีที่พวกเราทั้งหลายได้ทำมาแล้วด้วยกายวาจาใจนี้ขอกุศลผลบุญส่วนนั้นจงเป็นอุปาณิสัยเป็นปัจจัยนำพาให้พวกเราทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์พูนผลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจเข้มแข็งมีความอดทนมีสติปัญญารู้เท่าเอาทันในบุญในกุศล มีสติปัญญารู้เท่าเอาทันในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้พวกเรามีความมุ่งหวังตั้งใจสิ่งหนึ่งประการใดสมควรจะได้จะมีแก่ฐานะหน้าที่ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการเทอญ